วันนี้ช่องวินนักบุญนะครับ กับศิษย์เก่าเล่าเรื่องนะครับ เดี๋ยวให้พี่ช่วยแนะนำชื่อนามสกุลหน่อยครับ เรียนที่ไหน
สวัสดีครับผมมงคลพันมีครับชื่อเล่นชื่อม้งครับเรียนช่างกลขสทบครับผม
รุ่นไหน
41ครับ
41ของพี่ตอนรุ่น 41 นี่อยู่ตรงเกียรติกายหรือว่าอยู่ตรงเมืองทอง
เกียรติกายครับพี่ตอนนั้นครับ
เกียรติกายนี่41นี่รุ่นสุดท้ายไหมหรือว่า
ก็มีต่ออีกประมาณสองสามรุ่นมั้งพี่สองสามน่าจะสองสามรุ่นครับ
อ๋อสองสามรุ่นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพี่
ที่นั่นมันมีกี่แผนกอะมีไอคสทบเขามีกี่แผนก
ก็มี ช่างยนต์แล้วก็ช่างไฟครับพี่แล้วก็อากาศยานจะเป็นภาคค่ำปวสครับ
อ๋ออากาศยานจะเป็นพระว่างพระค่ำของปวส
หลักๆครับพี่ ใช่ใช่พี่ปวสครับ
อ่า แล้วก็ส่วนใหญ่ในชีวิตตอนเรียนเนี่ย มีอะไรพวกตื่นเต้นไหม
ก็ <chuckles> ส่วนมากจะวิ่งวิ่ง <laughs> ไม่ค่อย
อ่า เอ
<laughs> ครับ
บางคนบอกวิ่งเสียไม่เสียนะครับวิ่ง
<chuckles> ครับ
วิ่งมันเอาตัวคนเราตัวรอดอะดีแต่ถ้าโดนแล้วเสียมันต้องกลับมาแก้นะฮะเออยังไงก็
ครับ ครับ
เดี๋ยวถามพี่ม้งก่อนนะทุกวันเนี้ย พอพี่ม้งจบมาเนี่ยใช่ป่ะพี่ม้งได้ประกอบอาชีพอะไรอยู่
ครับครับพี่ ก็ทำงานพนักงานบริษัทพี่ตอนนี้พนักงานเอกชนครับผม
ใช่ป่ะ อืมไอวิชาที่เราเรียนมาเราไม่ค่อยได้ใช้
ครับก็มีติดตัวมาบ้างพี่ที่โรงเรียนสอนก็แบบเขาจะสอนเรื่องมีวินัยอะไรเงี้ยพี่ความ
อ๋อมีวินัยฮะ
มีวินัยอะไรเงี้ยครับ
อ่า
เรียนครับ
แต่พี่ม้งก็เป็นคนที่ใช้รถใช้ถนนอยู่
ครับใช่ครับพี่
อ่าก็ส่วนใหญ่ก็ สักครู่ก็เมื่อกี้ได้คุยกับพี่พี่ก็นับถือหลวงปู่ทวดอยู่
ครับหลวงปู่ทวดครับ
หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
อาจารย์ทำไมถึงนับถือหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เพราะอะไร อ่า
ก็แบบมีติดรถไว้ก็ดีครับพี่มันอุ่นใจพี่เวลาขับมันแบบเหมือนเป็นที่ยึดเหนี่ยวติดจิตใจเราอะไรเงี้ยพี่แบบ
อ๋อก็คืออย่างน้อยเราก็มีที่พึ่งทางใจ
ก็ ใช่ ครับผมครับ
อ่าเวลาไปไหนเราก็แบบจากที่แบบว่า เจอในสิ่งที่ไม่ดี
ครับ
หรือว่าคนขับรถไม่ดีเราก็ยังมี
ใช่พี่มัน
พระยึดเหนี่ยวในใจเราอยู่
เหมือนแบบใช่พี่เหมือนให้เรามีสติอะไรอย่างเงี้ยพี่แบบอะไรครับ
อืมใช่ใช่ใช่
ให้เรามีสติคือไม่ประมาทอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
แต่กับหลวงปู่ทวดนี่พี่ก็จะเป็นเรื่องการใช้รถแต่ก็ยังไม่เคยเจออะไรประสบการณ์ที่เข้ากับตัวเองใช่ไหมครับ
ครับไม่
ที่บ้านมีไหมที่บ้านเคยมีไหม
ยังไม่ มีครับมีองค์ใหญ่พี่เป็น
องค์ใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นองค์แบบบูชาแบบพระประธานอะไรเงี้ยพี่แบบ
แล้ว อ๋อแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ว่า
กราบไหว้ครับ
เอาไว้ประจำบ้าน
ใช่ครับพี่ครับ
แล้วคนที่บ้านได้มีประสบการณ์กับ หลวงปู่ทวดบ้างไหม
หลวงปู่ทวดอะพี่ก็มีพ่ออะพี่เขาเป็นทหารก็แคล้วคลาดดีพี่เป็นทหารภาคใต้ตอนนั้นแรงๆก็
อ๋อแล้ว
รอดมาได้พี่ก็
แล้ว อ๋อแล้วพ่อได้เล่าอะไรให้พี่ม้งฟังไหม
ก็แบบ ไปก็
ลองเล่า สักนิดนึง
อ่า <chuckles> ก็
เดี๋ยวลองเล่าสักนิดนึง
ตอนอยู่ภาคใต้อะพี่ก็
ครับ
มี แบบว่าอะไรอะเขาจะพกผ้าถุงแม่อะไรเงี้ยครับไป
ครับ
แล้วก็หลวงพระหลวงปู่ทวดอะไรเขาจะให้ผมปลูกฝังผมตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับพี่
อื
ว่าให้
ม
ว่าแบบเตือนให้เรามีสติไม่ใช่ไปประมาทอะไรเงี้ยพี่ประมาณนี้ครับ
อ๋อแล้วตอนนี้คุณพ่อปลดแล้ว
ก็ประมาณนั้น ครับผมนะครับ
นะครับคุณพ่อปลดแล้วแล้วก็
ครับ
เอาสักนึก ตอนนี้พี่ม้งก็ได้มา ทำอาชีพเสริมอยู่ก็มาขับวิน
ครับพี่ ครับ
ทำไมพี่ม้งอยากเข้ามาสัมผัสกับวินนักบุญ
ก็เคยเข้ามารอบนึง
อ่าใช่
ร่วมงานกับพี่เขารอบนึง <chuckles> ก็ดีครับพี่วิ่งดี
อ่าครับผม ใช่ป่ะ
ครับ
ครับ
ได้ทำบุญด้วยครับไปในตัว <chuckles> ครับ
อ๋อแล้วทำไม รอบสองเนี่ยที่เข้ามาทำไมวินอื่นมีทำไมถึงไม่อยากไปวินอื่นเพราะอะไร
ก็ คือความคุ้นเคยด้วยพี่แบบเราแบบรู้จักกันนับถือพี่โอเป็นพี่อะไรครับพี่ก็
อ๋ออยู่แล้วสบายใจ
ใช่ครับผมคือพี่โอก็ดีครับให้โอกาส
อ๋ออยู่สบายใจ
<chuckles> น้องๆเสมอครับผม <chuckles> น้องๆก็กลับมาได้ตลอด <chuckles> ครับพี่ <chuckles>
ครับอ๋อแล้วก็ อ๋อดี แล้วก็มีอย่างหนึ่งใน ในการที่ ในเคสของพี่ม้งเนี่ย
ครับ
มันมีพี่ม้งได้ประคองคนตาบอด
ครับ
ขึ้นวินมอไซค์
ครับ
ของพี่ชาญ
ครับ
อ่า เบอร์ 34เนี่ย
ครับ
เราเป็นคนประคองเรารู้สึกยังไงได้ช่วยเหลือคนเขาขึ้นรถ
ก็ คือแบบว่าบางทีอะพี่แบบ การทำบุญมันไม่ต้องจำเป็นต้องทำด้วยเงินนะพี่เราทำด้วยพวกประเภทนี้มันก็ได้เหมือนกันพี่อะไรเงี้ยครับ
มีแรงกันนะ
ใช่พี่ใช่ครับ
เราก็เหมือนเป็นดวงตาให้เขานะ
การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผมว่าน่าจะดีพี่ <chuckles>
อ๋อ
การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ไงครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็อีกเคสหนึ่งตอนนี้เป็นผู้ปกครองคนขึ้นรถแล้วคราวนี้
ครับ
พี่ม้งได้ซ้อนคนตาบอดสองคนใช่ไหม
ครับพี่ใช่ครับเมื่อวานครับครับ
คราวนี้เรา ได้ซ้อนคนตา ผู้พิการทางด้านสายตาขึ้นรถเราเองเลย
ครับ
เรารู้สึกยังไง
ก็ รู้สึกแบบดีดีครับพี่แบบว่าเราได้ช่วยเหลือคนอะไรเงี้ยพี่แบบ คือเราได้ช่วยเหลือเขาอะไรเงี้ยช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อะไรเงี้ยพี่คือ เรา คือยังไงพี่ <chuckles> ครับสบายใจครับพี่คือใช่ครับ
เรารู้สึกสบายใจ เพราะว่าปกติเราก็ไม่ค่อยได้
ใช่
ตักบาตรใส่บาตรทำบุญใช่ป่ะ
ครับใช่ใช่พี่ใช่ครับ
เราก็อาศัยตรงเนี้ยเหมือนสร้างบุญให้กับตัวเอง
ครับผม ครับ
แล้วเวลา เราไปส่งเสร็จเนี่ย
ครับ
กับเงินที่เราได้กับคนปกติ
ครับ
แต่อันนี้เราส่งผู้พิการเนี่ยแต่เราได้คำขอบคุณมันต่างกันไหม
ก็ต่างครับพี่ต่าง ก็คือคำขอบคุณของเขาก็เขาก็เหมือนแบบเราส่งเขาบอกว่าผมไม่เก็บเงินครับไม่คิดเงินเขาก็ดีใจ เขาก็แบบดีใจอะพี่แบบดูเขาดีใจใช่ครับ
ใช่ป่ะ
ว่าคนแบบที่คอยแบบช่วยเหลืออะไรเงี้ยที่แบบมองเขาช่วยเหลืออะไรก็ยังมีอยู่ครับพี่
ใช่ป่ะ
ครับ
ก็ ก็อยากบอกไอ้ พี่ม้งหน่อยนะว่าถามพี่ม้งเลยผ่านช่อง
ครับ
YouTube วินบุญเนี่ย เราไปส่งคนเนี่ย VIP เนี่ยพระเณรแม่ชีคนพิการสตรีมีครรภ์เนี่ยเราตกวินไหมเราตกวินไหม
ครับพี่ ไม่ครับพี่ก็ได้สองรอบ
อืม
คือได้เข้ามาต่อไม่ต้องไปต่อวินครับเข้ามา วินแรกเลยสองรอบใช่ครับพี่สองครั้งครับ
วินคิวแรกได้เลยเพราะ ปกติมันมีวินหนึ่งแล้วแต่เราไปแซงวินหนึ่งได้เลย
ใช่ใช่ครับพี่
อันนี้ก็คือเป็นอานิสงส์ของการช่วยเหลือ
ครับ
คนในสังคมนะ
ครับผม
ก็คือถ้าหากใครชอบคลิปนี้ของพี่ม้งนะ
ครับ
ขสทบรุ่น 41 ก็หากใครเป็นศิษย์เก่า
ครับพี่ <chuckles>
หรือว่าเป็นศิษย์รุ่นน้องพี่ม้งเคยติดตามพี่ม้งอยู่ก็เข้ามา
ครับ
ทักคอมเมนต์ได้แต่พี่ม้งเข้ามาตอบเองยังไงวันนี้ผมกับพี่ม้งก็ขอบคุณทาง
ครับ ครับ ครับ
FC แฟนคลับช่องวินบุญวันนี้ลาไปก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณพี่ม้งมากครับผม
ครับพี่
ไปไหนครับ
ไปเรวดี59
โอเคครับ โอเค 11ส่งผู้พิการทางสายตาซอยเรวดี59ครับ